J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
Hi สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า ของ teacher จ๋านะคะ ค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ ดังนั้นนะคะตามสัญญาเลยเด็กๆคะก่อนจะเรียนเราก็ต้องมีหนังสือแบบฝึกหัดพร้อมค่ะ แต่เชื่อว่าเด็กๆนะคะคงพร้อมกันแล้วเนาะ ดังนั้นนะคะเดี๋ยวเรานะคะจะมาเฉลยจากคลิปที่แล้ว นักเรียนจำได้ไหมว่าสัปดาห์ที่แล้วเนี่ย teacher จ๋าได้ให้การบ้านนักเรียนไปนะคะทำด้วยกันอยู่ทั้งหมดอยู่สองหน้าก็คือหน้า สี่สิบสี่ กับหน้า สี่สิบห้า ดังนั้นนะคะเด็กๆเปิดแบบฝึกหัดสองหน้านี้ไว้ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันตามด้านบนกันเลยค่ะ เรามาเฉลยต่อในหน้า สี่สิบสี่ กันเลยนะคะ ค่ะ ก็ในหน้าแรกเลยเราจะเฉลยนะคะ ซึ่งนักเรียนก็น่าจะเปิดไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นเรามาเฉลยพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ จากหนังสือของเรียนนะคะ แบบฝึกหัด Elephant Camp ที่เราอ่านไปนะคะ นักเรียนได้เลขอะไรบ้าง แต่ในเชื่อจ๋านะคะ ขอเฉลยนะคะ เป็นตัวเลขตั้งแต่ข้างบนถึงด้านล่าง สี่ ตัวเลขด้วยกันนะคะ ดังนั้นถ้านักเรียนถูก นักเรียนสามารถติ๊กถูกตามได้เลยนะคะ ค่ะ เลขแรกของเรานะคะ นักเรียนได้เลขอะไร เฉลยเลยนะคะ four ก็คือเลขสี่ค่ะ ประโยคนี้นะคะ จะเป็นประโยคอันดับสุดท้ายค่ะ ต่อไปนะคะ หมายเลขอะไรคะ นักเรียนได้หมายเลขอะไร หมายเลขสองค่ะ และถัดไปนะคะ ด้านซ้ายมือของนักเรียน ด้านนี้ด้านนี้ อ่า ได้เลขอะไร คุ้นๆใช่ไหมคะ พอเขาบอกว่า today ดังนั้นก็ต้องเป็นเลขหนึ่งค่ะ และสุดท้าย เลขอื่นไม่ได้ ก็คือเลขสามนะคะ ดังนั้นเลขที่ได้ก็คือ number ที่ได้ก็คือ four two one three นะคะ ใครถูกนะคะ ติ๊กไปด้วยเนาะ จากนั้นค่ะ อีกหน้าหนึ่งให้เรียนนะคะ ดูในหน้า สี่สิบห้า อ่า หน้านี้เลย ในหน้า สี่สิบห้า นะคะ ก็จะเป็นการพูดถึงคำถามที่เขานะคะถามมาในเรื่องของ Elephant Camp ดังนั้นเราอ่านอะไรเราสามารถเลือกตอบได้ ถ้านักเรียนนะคะ ตอบไม่ตรงกับ teacher สามารถแก้ไปพร้อมๆกันนะคะ ค่ะ ข้อที่หนึ่ง Where were the elephants? เขาถามว่าช้างช้างเนี่ยนะคะเขาถามว่าช้างเนี่ยอยู่ที่ไหน ดังนั้นนะคะช้างจะอยู่ที่ไหนล่ะคะ เพราะเขาบอกแล้วว่าอยู่ที่ Elephant Camp ค่ะคำตอบที่หนึ่งก็คือ Elephant Camp ค่ะ ต่อไปเรามาดูข้อที่สองนะคะ What were the elephant doing? เขาถามว่าแล้วช้างช้างเนี่ยนะคะ ช้างเนี่ยเขาทำอะไรในแคมป์บ้าง เชื่อว่าเด็กๆหลายๆคนนะคะ ถ้าอ่านตามประโยคเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเขาทำอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเป็นไงคะ อันดับแรกเลย เป็นไงคะ ที่ตอบนะคะ สามารถตอบได้คือ A ก่อนนะ They were painting pictures. They were painting pictures. ดูเฉลยตามได้เลยนะคะ ก็คือช้างเนี่ยมันสามารถที่จะระบายสีได้นั่นเองค่ะ แต่ยังมีอีกนะคะ ข้อ B อะไรคะ ตัวเล็กๆ They were playing soccer. เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ เวลาไปดูช้างเนี่ย มันก็จะชอบเตะฟุตบอล มันสามารถเตะฟุตบอลได้ค่ะ ดูบนข้างบนได้เลยนะคะ They were playing soccer. แต่ถ้าเป็นตัวเล็กๆ เป็นยังไงคะ มันก็จะเล่นทั้งวันเลยล่ะค่ะ อ่ะ อันนี้เราก็ยกตัวอย่างคำตอบมาแค่สองคำตอบก่อนนะคะ A และ B ต่อไปนะคะก็คือนะคะ C เขาบอกว่า check the correct answer ก็คือให้นักเรียนนะคะ ติ๊กถูกในข้อความที่ถูกต้อง ดังนั้นนักเรียนมาดูกันจากภาพเลย นักเรียนคิดว่าข้อหนึ่งคืออะไรคะ เขาถามว่า What is the trunk of an elephant? Trunk ในความหมายนักเรียนคืออะไรคะ มันคืออะไรคะ ไม่ได้ใบ้เลย Trunk ก็คืองวง ดังนั้นคำตอบคือ A ค่ะ ข้อที่สองค่ะ What does trainer mean? Trainer บางคนบอกว่าเกี่ยวอะไรกับรถไฟนะ อ่านจากเนื้อเรื่องไม่ได้เกี่ยวกับรถไฟไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็คือครูฝึกค่ะ ดังนั้นครูฝึกก็ต้องเป็นข้อ ข้อ B ค่ะ เหลืออีกหนึ่งข้อ ข้อสามเขาถามว่า What does a nursery look like? นักเรียนเคยได้ยินคำว่า nursery ใช่ไหมล่ะ ดังนั้น nursery ก็คืออนุบาลเด็กๆเด็กๆนะคะ นักเรียนเลือกอะไรคะ A หรือ B นักเรียนเลือกอะไรคะ ข้อ A หรือข้อ B เมื่อกี้แอบใบ้ให้แล้วก็ต้องเป็นข้อ B ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตอบถูกกันใช่ไหมล่ะตอนคือ D ค่ะ นี่เขาถามเกี่ยวกับนักเรียนนะคะ ก็คือ what about you? แล้วนักเรียนล่ะเขาถามว่าข้อหนึ่งเลย Do you like elephant? Do you like elephant? นักเรียนชอบช้างไหม ที่เกริ่นไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะ ที่เชื่อจ๋าได้บอกใบ้ไปว่าถ้าชอบ yes I do ถ้าไม่ชอบ no I don't นักเรียนสามารถเลือกตอบคำใดคำหนึ่งค่ะ ดูตามไปเลยนะคะ ข้างบนค่ะ ข้อสองเขาถามว่า what is your favorite animal? What is your favorite animal? เขาถามว่านะคะนักเรียนชอบสัตว์อะไรนะคะ นักเรียนชอบสัตว์อะไร ดังนั้นนักเรียนสามารถที่จะใส่ได้เลยคือ my favorite animal is ก็คือใส่ไปที่นักเรียนชอบ อันนี้คือแล้วแต่นักเรียนได้เลยนะคะ ค่ะ ก็เรามาเฉลยกันเรียบร้อยแล้วเนาะ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรนั้น ไปดูกันค่ะค่ะ Open your student book page forty-eight ให้นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือค่ะ หน้านี้เลยในหน้า สี่สิบแปด หน้านี้นะคะ ค่ะ ในหน้านี้ของเรานะคะ เราก็จะเรียนเกี่ยวกับ Unit six Fun in the Seasons ก็คืออะไรคะ Fun คือสนุก Season ก็คือฤดู ดังนั้นเนี่ยในแต่ละฤดูนะคะ เราสามารถที่จะมีกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยใช่ไหม ให้นักเรียนดูตามนะคะ เดี๋ยวเชื่อจ๋าจะเปิด ซี ดี ให้นักเรียนฟังบทสนทนานะคะของแอนดี้แล้วก็สกอตสองรอบด้วยกันนะคะสองรอบด้วยกัน ดังนั้นตั้งใจฟังนะคะ เดี๋ยวพอหลังจากที่ฟังสองรอบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว teacher จ๋าจะนะคะมาแปลไปพร้อมๆกันกับนักเรียนค่ะ ตั้งใจฟังนะคะ
Unit
Unit six. Fun in the Seasons. Let's talk. A. Listen and say.
Summer is my favorite season. Why? Because it's hot and there's no school. What's your favorite season?
Winter.
Why?
Because I like skiing.
I like skiing too. Water skiing.
That sounds like fun. Let's go water skiing this summer.
Language focus.
I like water skiing.
That sounds like fun.
หลังจากที่ฟังนะคะให้นักเรียนนะคะ ก็ที่เชื่อจ๋าได้บอกไว้ว่าเราเนี่ยจะมาแปล ดังนั้นเราให้นักเรียนดูนะคะ แล้วเราก็มาแปลพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนสามารถดูได้นะคะ ในหนังสือของนักเรียน หรือไม่ก็นี่เลยเชื่อจ๋าโชว์ให้แล้ว ดูตาม teacher ก็ได้นะคะ ข้างบนเลยค่ะ สกอตนะคะ เขาพูดขึ้นมาว่า summer is my favorite season สกอตบอกเนี่ยรู้เปล่าว่าฤดูร้อนเนี่ยเป็นฤดูที่ฉันชอบมากเลยนะ แอนดี้ก็เลยเกิดความสงสัยก็เลยถามไปว่า why ทำไมหรอ สกอตก็เลยให้เหตุผลค่ะ ดังนั้นนักเรียนคะสังเกตนะ เมื่อไหร่ที่มีคนถามเราด้วยคำว่า why เราจะต้องให้เหตุผลเข้าไปโดยการใช้คำว่า because นะคะ สกอตก็เลยตอบว่า because it's hot and there is no school เขาบอกว่าก็เพราะว่าอากาศเนี่ยมันร้อน แล้วก็ไม่ต้องไปโรงเรียนด้วยสิ เป็นโรงเรียนหยุดนั่นเองนะคะ สกอตก็เลยถามอีกว่า สกอตก็เลยถามแอนดี้ What's your favorite season? แอนดี้ตอบ winter ฉันชอบฤดูหนาวน่ะ สกอตบอก why ทำไมหรอ แอนดี้บอก because I like skiing ก็เพราะว่าฉันชอบเล่นสกีไงล่ะ สกอตก็เลยบอกว่า I like skiing too ฉันก็ชอบเล่นสกีนะ water skiing แล้วก็ water อ่าสกีน้ำด้วยนะ ฉันก็ชอบ แอนดี้ก็เลยบอกว่า that sounds like fun วิท่าทางดูน่าสนุกเนาะ Let's go water skiing this summer ดังนั้นฤดูร้อนนี้พวกเราไปเล่นสกีน้ำกันเถอะ เป็นไงคะ แล้วนักเรียนล่ะคะ ฤดูบ้านเรามีกี่ฤดู สามฤดูนะคะ ฤดูถ้าเป็นฤดูบ้านเราก็จะมีแค่ สาม ฤดูก็คือ the hot season ฤดูร้อน the rainy season ฤดูฝน the cold season ฤดูหนาวค่ะ ดังนั้นเป็นไงคะ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวัฒนธรรมของเจ้าของภาษาต่างประเทศด้วย ดังนั้นนักเรียนจะได้รู้นะคะว่าประเทศไทยเนี่ยมี สาม ฤดู แต่ถ้าเป็นต่างประเทศนะคะ แถบยุโรปก็จะมี สี่ ฤดูด้วยกันนะคะ แต่ สี่ ฤดูเขาจะไม่เหมือนกันกับเรานะคะ Fall หรือ Autumn มันก็จะได้เป็นคำว่าฤดูใบไม้ร่วงค่ะ Spring ฤดูใบไม้ผลิ Winter ฤดูหนาว แล้วก็ Summer ฤดูร้อนนะคะ อันนี้เป็นไงคะ เราก็ได้เรียนรู้ต่างวัฒนธรรมด้วยนะ ค่ะ ในหน้าถัดไปนะคะ ในหน้า สี่สิบเก้า เรามาดูกันนะคะว่ากิจกรรมที่เขากำหนดมานะคะ ที่สามารถทำได้ในสี่ฤดูนี้มีอะไรกันบ้างค่ะ นักเรียนดูตามนะคะ ดูตามรูปข้างบนของ teacher จ๋าได้เลยนะ
B. Practice the words.
Winter.
Number one.
Ice skating.
Number two.
Skiing. Spring.
Number three.
Planting flowers.
Number four.
Flying kites. Summer.
Number five.
Going to the beach.
Number six.
Water skiing. Fall.
Number seven.
Camping.
Number eight.
Picking apples.
B. Ask and answer.
Why do you like winter?
I like winter because I like ice skating. Number one.
Why do you like winter?
I like winter because I like ice skating.
Number two.
Why do you like winter?
I like winter because I like skiing.
Number three.
Why do you like spring?
I like spring because I like planting flowers.
Number four.
Why do you like spring?
I like spring because I like flying kites.
Number five.
Why do you like summer?
I like summer because I like going to the beach.
Number six.
Why do you like summer? I like summer because I like water skiing.
Number seven.
Why do you like fall?
I like fall because I like camping.
Number eight.
Why do you like fall? I like fall because I like picking apples.
C. Listen and chant. What's your favorite season?
What's your favorite season? I love winter. I don't like winter at all. Why do you hate winter? Because I hate the cold. I like spring or fall. What's your favorite season? I love summer. I don't like summer at all. Why do you hate summer? Because I hate the heat. I don't like summer at all.
What's your favorite season? I love winter.
I don't like winter at all.
Why do you hate winter?
Because I hate the cold. I like spring or fall.
What's your favorite season?
I love summer.
I don't like summer at all.
Why do you hate summer?
Because I hate the heat. I don't like summer at all.
เป็นไงล่ะคะ กิจกรรมในสี่ฤดูนี้นะคะนักถ้าเป็นนักเรียนเราได้อยู่ต่างประเทศ นักเรียนจะเลือกฤดูอะไร และจะทำกิจกรรมอะไรคะเดี๋ยวเชื่อจ๋าเนี่ยจะให้นักเรียนนะคะได้ทำแบบฝึกหัดสองหน้านะคะทำแบบฝึกหัดสองหน้าก็คือสองหน้านี้สำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปแล้วนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ ด้วยความเป็นห่วงนะคะ เราจะได้เจอกันเร็วๆเนาะ บ๊ายบายค่ะ